บางคนสงสัยว่าผมหายไปไหนนานจังนะครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับผมก็ ช่วงนี้ โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Bobby.com อีกเช่นเคย สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาอยู่ในเกม Dream League Soccer 2021 นะครับผม ซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็มีคลิปพิเศษนะครับ เกี่ยวกับเกม Dream League 2021 นะครับ ก็คือ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นแมตช์ออนไลน์ครั้งแรกนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ หลังจากที่ตัวเกมเปิดเข้ามานะครับผมหลายสัปดาห์แล้วนะครับ ผมก็ ไม่ได้เล่น แมตช์ออนไลน์ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับผมนะก็มีน้องๆนะครับอยากชมนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ จะมาเล่นให้ชมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูระบบทีมมันก่อนเลยนะ เดี๋ยวไปจัดทีมมันก่อนเลยนะครับ ก็เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ปวดฟันนี่ครับผมนะโอ้โหคือแบบว่ามันบวมมากเลยนะครับผมบวมครึ่งหน้าเลยนะท่านผู้ชม มันบวมแบบ บวมร้ายแรงมากนะท่านผู้ชมน่ากลัวมาก <laughs> ผมก็ได้ไปหาหมอนะครับเขานัด ถอนนะครับวันที่ 30 นะครับผมตอนนี้อาการบวมก็ลดลงไปแล้วนะครับผมนะก็ เดี๋ยวถ้าหายบวมนะครับก็สามารถถอนได้นะครับผม ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะท่านผู้ชม ก็มีอาการปวดฟันนะครับ พูดไม่ได้เลยนะ ตอนนี้ก็เขายังชั่วแล้วนะครับ ผมก็สามารถ อัดคลิปนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันสนุกๆนะครับผมไม่ว่างจากการทำงานด้วยนะครับผมนะ กว่าจะเลิกงานกว่าจะทำอะไรนะครับ ผมก็ ไม่มีเวลาจริงๆนะท่านผู้ชมผมอยากทำมากเลยนะครับผมนะ โอ้โหก็คือแบบคิดถึงท่านผู้ชมทุกคนนะ เวลาว่างแบบมันค่อนข้างจำกัดนะท่านผู้ชมนะโอเค ก็ เดี๋ยว จัดตามนี้เลยแล้วกันนะท่านผู้ชมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะท่านผู้ชม โอเคนะฮะก่อนที่จะไปรับชมนะครับแมตช์มันๆนะครับผมในแมตช์ออนไลน์นะครับก็ ฝากทุกคนนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ เรียกว่าน้ำลายแตกปากแล้วนะท่านผู้ชม <laughs> คือมัน ต้องฝืนนะครับท่านผู้ชมเพื่อ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมคลิปแบบ นะให้หายคิดถึงกันนะครับผมนะโอเค ตอนนี้ก็มีอาการแบบ ปวดบ้างนะครับผมนะมาเป็นระยะระยะนะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวไปสุ่มทีมกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เริ่มตารางใหม่นะท่านผู้ชม โอเคป่ะ มาครับ ก็ มาดูว่าเจอทีมโอ้โหเจอทีมแบบ เวียดนามนะท่านผู้ชมโอ้โห stat นี่60กว่าเองนะครับผม <laughs> แต่ก็อย่าประมาทนะเขาอาจจะเล่นเก่งนะท่านผู้ชม <laughs> โอ้โหดีมากเลยได้โชว์ท่านผู้ชมแบบ โอเคนะ ก็สุ่มเจอทีมแบบไม่โหดเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม ก็อย่าประมาทฝีมือนะนักเตะอาจจะ ไม่โหดแต่ก็ฝีมืออาจจะโหดก็ได้นะท่านผู้ชมโอเค จังหวะนี้แทงทะลุหรือเปล่าแกเรเบลมาจังหวะนี้แล้วตรงกลางมีใครเบเซม่าโอ้โหเรียบร้อยเลยครับผม1-0ไว้แล้วครับผมโอ้โห อย่างรวดเร็วเลยครับผู้ชม เขาน่าจะเป็นแบบนัก เพิ่งเล่นนะครับผมเพิ่งหัดเล่นอะไรแบบนี้นะ ก็ แรงกิ้งผมอาจจะต่ำด้วยท่านผู้ชมก็เลยสุ่มเจอทีมแบบไม่โหดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมไม่มีเวลาแบบได้ เล่นแบบนะจริงจังอะไรแบบนี้นะท่านผู้ชม ก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมนะก็ถ้ามีเวลานะครับก็ จะทำคลิปบ่อยๆนะครับเพื่อให้ทุกคนนะครับ หายคิดถึงกันบ้างนะครับผมนะโอเคชิปลูกนี้โอ้โหปัดได้ปลายมือแล้วครับ ลูกนี้ อาจจะเหนือชั้นนิดนึงนะครับผมนะ เปิดเข้ามาแล้ว ตีลังกาหม่งนะท่านผู้ชม <laughs> คืออะไรว่าตีลังกาหม่งแม่พูดผิดพูดถูกละ ตอนนี้แบบ <laughs> พูดเหมือนแบบคนต่างชาติเลยนะช่วง โหลูกนี้ ไปครับผมมา ไปที่เบเซม่า ต่อให้เนย์มาร์ สเตอร์ริง คิวเดบอย มาแล้วที่กาลาเบลครับ เบลส่งต่อให้เนย์มาร์โอ้โหลูกนี้ก็ สั้นไปแล้วครับ เนย์มาร์ไม่ถึง ไปครับผม เนย์มาร์ คิวินเดอะบอย เดอะบอยเนอร์โอ้โหปั่นด้วยซ้ายครับจังหวะนี้ก็ข้างไม่ถนัดนะครับ ทำให้บอลแบบเหินเกินไปนะครับผม จังหวะนี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็ยัง1-0นะครับ ยังทำประตูเพิ่มไม่ได้นะครับผมนะ จังหวะนี้ก็เอ้ยโอ้เอาหลุด โอ้โหแต่เขาส่งคืนว่ะ รอดไปครับท่านผู้ชม นี่เขาอาจจะเป็นมือใหม่นะครับผมหัดเล่นนะ แต่จังหวะนี้ลาซาด้าเด้ง จังหวะนี้ชิปโอ้โหเนี่ย เอาแล้วบาดเจ็บไปแล้วครับโอ้โห ยังเล่นผ่านไปยังไม่ถึงครึ่งเวลาแรกนะครับผม ครึ่งเวลาแรกโทษเวลา1 นาที จังหวะนี้เนย์มาร์มองโอ้โหก็หม่งข้ามคานนะครับ เอ้ยเปิดมาครับจังหวะนี้กรรมการจะเป่านกหวีดหมดการแข่งขันเลยนะครับผมนะ หมดเวลาครึ่งแรกครับ1-0 มาครับผมครึ่งเวลาหลังกันต่อเลยแล้วกันนะครับผมนะ คลิปนี้อาจจะมาเล่นแบบไม่ค่อยจริงจังอะไรนะครับ เพราะว่า เรามาแบบ เล่นให้หายคิดถึงกันนะครับผมนะ มีอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ แต่อาจจะไม่ได้ตอบนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่จังหวะนี้หลุดมาแล้ว หมุนหนึ่งจังหวะแล้วยิงลูกนี้ โอ้โห เรียบร้อยไปเลยครับผม เนมาเจอาครับ2-0นี่ครับผมเนี่ย ครับมีหมุนควงเล่นนิดนึงนะครับผม สำหรับเดี๋ยวผมก็จะทำคลิปมีน้องๆเรียกร้องกันเข้ามานะครับว่า เล่นกับเพื่อนได้ไหมนะครับผมเล่นกับเพื่อนยังไงนะครับผมอยาก1-1กับเพื่อนแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับผมก็จะทำให้ในกันนะ โอเค <laughs> เวลามันสำคัญกับผมจริงๆนะท่านผู้ชมก็ รอนิดนึงนะท่านผู้ชมนะใครอยากดูคลิปอะไรนะ แต่ตอนนี้ แล้วจังหวะนี้ได้ยิงแล้วครับผม <laughs> เอาแล้วครับผมก็เขาได้ยิงบ้างนี่ครับผม เป็นทางด้าน ใครไม่รู้นะ เฮ้ยหรือว่าเขาก็เริ่มเปลี่ยนตัวจริงลงมาแล้วนะ <laughs> แต่อย่าลืมนะว่าเปลี่ยนได้3คนนี่ครับผม ไปครับผม แล้วจังหวะนี้เนี่ยมาโหหลังหลุด คลิปลูกนี้โอ้โหยังติดโกอ่ะ <laughs> ติดเล่นไปหน่อยนะครับผมนะก็ เล่นกันขำๆนะครับผมนะ เปิดมาเควินเดอบรอยมงโอ้โหลูกนี้ติดเซฟอีกแล้ว โกดีจริงๆครับ จังหวะนี้โอ้โห จังหวะนี้เขาได้สวน มาครับเอ้ยอย่าประมาทอย่าประมาทนะแพ้ได้นะ ไม่ได้นะไม่ได้ เดี๋ยวเสียชื่อหมดเดี๋ยวเสียชื่อหมดโอเคจังหวะนี้ยังไง เนมา เนมา ยิงเลยครับผมโอ้โห3-1นี่ครับเป็นประตูที่2ของเนย์มาร์ด้วยนะครับผม นี่ครับโล่งเลยครับผู้รักษาประตูออกมา ทำบอลพลาดนะครับผมนะทำบอลหลุดตีนนะครับผมนะ เรียบร้อยครับผมก็ เป็นอันว่านะครับเขากดยอมแพ้ไปนะครับก็ นะ4-1นี่ครับผมนะค่า ออกจากเกม1ลูกนะครับผมนะยิงได้เอง3ลูกนะครับผมโอเคนะท่านผู้ชม ก็เป็นยังไงบ้างนะครับผมนะหวังว่าทุกคนนะครับจะหายคิดถึงผมนะครับบางคนสงสัยว่าผมหายไปไหนนานจังนะครับไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับผมก็ ช่วงนี้ เกิดอาการป่วยนิดนึงนะครับผมปวดฟันนะท่านผู้ชมแล้วก็ เนื่องจากการทำงานนะครับไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับผมนะไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับก็ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยในกันนะครับผมอย่าทอดทิ้งผมไปไหนแล้วกันนะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปสนุกๆแบบนี้ต่อไปนะครับ โอเค คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆมา จะได้เข้ามารับชมเป็นคนแรก ๆ เลยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ